อยากฟังแม่แหม่มบ้างนะคะแม่แหม่มเนี่ยต้องบอกว่า ตั้งแต่วันแรกที่อาจารย์เห็นแม่แหม่มเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่เราคุยกันบ่อยนะคะแม่แหม่มเนี่ยจะเป็นคนที่วิเคราะห์เก่งมากวิเคราะห์แล้วก็มองเป้าหมายได้ดีมากนะคะอยากจะให้แม่แหม่มเนี่ยแบ่งปันตรงที่ว่าเฮ้ยเวลาที่แม่แหม่มเนี่ยทำอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นผู้บริหารระดับสูงในองค์กรใหญ่ด้วยนะคะการที่เรามาทำศิวิไลมอลล์เนี่ยแม่แหม่มเห็นอะไรทำไมเราถึงแบบว่าเอ้ยทำให้มัน success แล้วก็เติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะแม่แหม่มเนี่ยมีทีมอยู่ในองค์กรเยอะมากนะคะอยากให้แม่แบ่งปันนิดนึงค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านอาจารย์เนนะคะคือวันนี้แม่บอกเลยบอกว่าคุณมาที่ศิวิไลเนี่ยคุณมาถูกต้อง เพราะแม่ทำธุรกิจมานะคะไม่เคยประสบความสำเร็จเลย แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าทุกวันนี้นะคะที่มาประสบความสำเร็จที่นี่
ค่ะ
เพราะโมเดลนะคะง่ายมากค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านประธานนะคะดรยศวัฒน์ฐานภัสสิริแล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งทุกท่านเจ้าหน้าที่ของบริษัททุกๆคนและรวมทั้งทีมงานทุกๆท่านไม่ว่าแม่ยังไม่รู้จักหรือไม่รู้จักแต่แม่ถือว่าทุกคนคือครอบครัวเดียวกันที่อยู่ในศิวิไลที่เราจะพาให้คนไทยไปสร้างความสุขนะคะทุกวันนี้ความสุขที่ทุกคนเราไขว่คว้าเนี่ยเรามาไม่ถูกทางวันนี้ศิวิไลมอบความสุขให้นะคะให้ตั้งแต่นะคะก้าวแรกที่เราเข้ามาเราอยากจะทำอะไรก็ทำได้นะคะอย่างเช่นนะคะค่ะเราอยากจะมาทำธุรกิจที่นี่เราไม่ชอบแบบนี้แต่มันมีหลากหลายให้เราได้ทำแล้วทำแล้วสำเร็จไปด้วยกันแล้วสิ่งที่สุดยอดที่สุดที่แม่มองเลยนะคะทุกคนช่วยกันเพราะอะไรคะทุกคนทำทุกหน้าที่แต่สุดท้าย 1% all sale ทุกคนได้รับเหมือนกันแสดงถึงความการครอบครัวที่อบอุ่นที่สุดนะคะบอกเลยค่ะทุกคนโชคดีมากค่ะที่ได้ก้าวเข้ามาได้ที่นี้และบอกให้นะคะว่าวันนี้ทริปนี้นะคะไม่นึกว่าจะวิเศษและสุดยอดที่สุดนะคะเพราะว่าตอนแรกลูกชายอ่ะไม่มาเขาบอกว่าแม่มีสัมมนาไหมก็บอกไม่มีก็เลยมาถามทาง
ปรบมือสิคะ
CIVILI partner เขาก็บอกว่าไม่มีครับมีแต่เที่ยวอย่างเดียวพอเขามานะคะสิ่งแรกที่แม่ดีใจมากที่สุดเขาบอกว่าเขาได้รับ passion จากงานท่องเที่ยวทริปนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณเลยนะคะแล้วทุกคนเขาตั้งใจค่ะว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ามาที่ศิวิไลซึ่งเป็นคำตอบแรกที่บอกเลยค่ะว่ามาแบบครอบครัวเต็มร้อยนะคะค่ะมาแบบครอบครัวเต็มร้อยแล้วขอฝากให้ทุกๆท่านนะคะว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรค่ะลงมือทำทำต่อเนื่องทำแบบมีความสุขแล้วสำเร็จแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ส่งมาให้เกลเลยค่ะเห็นไหมคะพวกเรานะต้องบอกว่าวันนี้นะคะคือนอกจากจะเที่ยวแบบ Happy Family แล้วเนี่ยเรายังได้พาครอบครัวเข้ามาเที่ยวในนี้ด้วยนะคะ